สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Toyota Corona Exsior ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ตามสไตล์ Toyota เลยครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ดูแล้วโอเคเลยครับ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีขาดครับ แต่ต่อได้ปกติ ก็มีบริการส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ดูรถได้ที่กาญจนบุรี หรือติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว